อยู่โรงแรมวิสดอมบึงกาฬนะคะ อยู่เข้าไปในซอยเล็กๆค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ อยู่ใกล้สี่แยกไฟแดงบึงกาฬนะคะ แล้วก็ใกล้โรงพยาบาลบึงกาฬค่ะค่ะเป็นตึกสามชั้นค่ะ ที่จอดรถพอค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มีมัดจำกุญแจอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ตึกหลังจะแพงกว่าตึกหน้านะคะ น้องหญิงนอนที่ตึกหน้าค่ะ ตึกหลังจะแพงกว่าประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะคะ น้องหญิงมาเช็คอินที่นี่ค่ะ ไม่มีลิฟต์นะคะ เป็นบันไดเดินขึ้นค่ะ แต่วันนี้น้องหญิงพักอยู่ชั้นหนึ่งก็เลยสบายหน่อยค่ะ เดี๋ยวเขาพาไปดูในห้องกันค่ะ ในห้องเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศก็ดีนะ โรงแรมนี้ยังดูสภาพยังใหม่นะคะ ไม่ได้เก่านะคะ อยู่ห้องสุดท้ายเลยค่ะ ในห้องก็จะมีโต๊ะกาแฟนะคะ โต๊ะนั่งเล่นค่ะ แล้วก็จะมีทีวี มีตู้เครื่องแป้ง แล้วก็มีตู้นะคะ แล้วก็มีตู้เย็นค่ะ แล้วก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเตียงเป็นเตียงหกฟุตนะคะ บรรยากาศด้านนอกก็มีระเบียงนะคะ ชมบรรยากาศด้านนอกค่ะ ห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดสะอ้านใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมมีหารคู่ด้วยนะ ผ้าเช็ดตัวนะคะ เลิศกับภาพได้สวยทีเดียวค่ะ มาบึงกาฬก็น้องหญิงก็แนะนำโรงแรมนี้อีกเป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่เผื่อสนใจจะพักค่ะ อย่าลืมวิสดอมนะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ที่จอดรถเยอะ ด้านหลังก็จะติดกับโรงพยาบาล แล้วก็โรงเรียนบึงกาฬนะคะ